พันธุรัตน์โทอาสา ลูกของแม่หนูครับ
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่บ้านโพนใหญ่ครับตำบลโพน อำเภอโพนนาแก้วสกลนครครับ
ครับผม ขอสอบถามนะครับนาแปลงนี้ใช้กับเฟอร์โตพลัสหรือเปล่าครับ
ครับนาแปลงนี้ใช้โฟโต้พาร์ทครับ
แต่ก่อนพี่รับทั้งหมดทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
นาทั้งหมด16ไร่ครับตอนนี้
ก่อนใช้เฟอร์โตพลัสเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เคมีนะครับหมดกี่กระสอบครับผม16 ไร่
ก็ไร่ละกระสอบครับ
โอ้16กระสอบนะครับ
ครับ 16กระสอบ
แล้วก็ได้ข้าวประมาณเท่าไหร่ครับ
ข้าวตอนที่ใช้เคมีอยู่ไร่ละกระสอบนี่ก็อยู่ประมาณ ไร่ครึ่งต่อตันครับ
ไร่ขึ้นต่อตันหมายความว่า16ไร่จะได้อยู่ประมาณ12ตันครึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากปีนี้นะครับพี่รับนะครับได้ใช้กับเฟอร์โตพลัส จากที่ภาพที่มองเป็นไงบ้างครับใช้เคมีหมดไปกี่กระสอบครับ
ผมใช้เคมีปุ๋ยเคมีกระสอบเดียวครับแล้วก็โฟโต้ผมใช้ไปประมาณ2ซองครับ
ฉีดทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะณตอนนี้
ฉีด 5ครั้งครับ
เรามาดูนะครับว่าความแตกต่างนะครับกับการใช้เฟอร์โตพลัสกับที่ไม่ใช้นะครับจากเมื่อกี้นะครับที่ผมพาท่านชมอีกแปลงหนึ่งนะครับ ข้าวพันธุ์เดียวกันนะครับกับ ข้าวที่ใช้กับเฟอร์โตพลัสสังเกตนะครับ การออกรวงนะครับสังเกตนะครับว่าการออกรวงนี่จะออกสุดรวงเลยนะฮะ เม็ดข้าวสังเกตนะครับ จะตึงนะครับจะไม่มีลีบเลย
สวยค่ะ
นะครับสังเกตดูนะครับ
ต้นแข็งแรง
ต้นจะแข็งแรงมาก ไม่มีเม็ดลีบเลยนะครับ เห็นไหมครับ
ถ้าตรงนี้พี่คิดว่าจะได้ประมาณกี่ตันคะเนี่ย ถ้ามองด้วยสายตาปีนี้อะค่ะ
ปีนี้คิดว่าน่าจะได้ไร่ละตันได้